วันนี้เราจะพามาไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร เชื่อกันว่าถ้าใครได้ไปสักการะที่นี่แล้ว จะช่วยหนุนนำดวงให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรค มีชุดบูชาจำหน่ายชุดละ หกสิบ บาท ให้เราไหว้ทั้งหมด ห้า จุด จุดที่หนึ่งหอพระพุทธรูปถวายดอกบัว ใส่บาตรพระประจำวันเกิด จุดที่สองศาลาถวายเครื่องสักการะหลักเมืองจำลอง ถวายธูปเทียนและปิดทองผูกผ้าแพรสามสี จุดที่สามองค์พระหลักเมืองกราบสักการะองค์พระหลักเมืองถวายพวงมาลัย งดจุดธูปเทียนและปิดทองนะ ให้ทุกคนกล่าวคำบูชาและตั้งจิตอธิษฐานขอพร จุดที่สี่ศาลาเทพารักษ์
อันนี้บูชาชุดละห้าสิบ
มีพี่แนะนำให้ตั้งนะโมสามจบและถวายพวงมาลัยพานละพวงและอธิษฐานขอพร ท่านเทพารักษ์ทั้งห้าจะคอยดูแลปกปักบ้านเมืองให้สงบสุขร่มเย็น จุดที่ห้าเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดและสะเดาะเคราะห์ ศาลหลักเมืองจะเปิดตั้งแต่เช้าหกโมงครึ่งจนถึงเย็นหกโมงครึ่ง เดินทางง่ายด้วย เอ็ม อาร์ ที แล้วมากราบไหว้ขอพรกันนะ